ทำไมถึงต้องสร้างแบรนด์ สมมุติว่ามีกาแฟอยู่ 3 เจ้า ราคาเท่ากัน ท่านจะเลือกกินร้านไหน คำตอบของคนส่วนใหญ่คือ เลือกกิน Starbucks เพราะเราเชื่อถือและไว้วางใจในรสชาติและบริการ ต่อมานิสัยของคนทั่วๆไป เมื่อขายไม่ดี ก็จะทำการลดราคาสินค้า ตอนนี้ท่านจะเลือกกินกาแฟร้านไหน มีบางท่านอาจจะเลือกกินกาแฟของผม เพราะราคาถูก บางท่านอาจจะไปกินกาแฟของเจมส์จิ เพราะเป็นดาราและราคาถูกกว่า Starbucks แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว หลายๆท่านก็จะเลือกกินของ Starbucks เหมือนเดิม เพราะยังคงเชื่อมั่นในรสชาติและบริการ นี่แหละครับคือคำว่าการมีแบรนด์ ประโยชน์ของการมีแบรนด์คือ 1. ลูกค้ามีความเชื่อถือ ทำให้มีโอกาสขายสินค้าได้มากกว่า
Oh my God.
2. ไม่ต้องห่วงเรื่องสงครามราคา แบบที่คนส่วนใหญ่ชอบใช้ 3. ลูกค้าจะมีความจงรักภักดี จะช่วยโปรโมทสินค้าหรือบริการให้เรา
Thank you very much.
ในบทต่อไปผมจะพูดถึงวิธีการสร้างแบรนด์เป็น เห็นความสำเร็จ ไว้เจอกันนะครับ ผมเสกสรร ปั้น YouTube ปั้นแบรนด์ให้ดังด้วย YouTube